ถามกันทุกคนเลยก็คือ ตอนนี้มีไฟมีแรงอยากทำธุรกิจ มีเงินจะไปลงทุนทำธุรกิจ แต่ไม่รู้จะทำธุรกิจอะไรดี ซึ่งวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนมาเจอกับคนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าเขาจะตอบคำถามนี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะหลายคนเรียกเขาว่าอาจารย์ หลายคนเรียกเขาว่าเป็นที่ปรึกษา และหลายคนก็เรียกเขาว่าเป็นหมอดูธุรกิจที่จะมาดูให้ว่า ไม่ได้ดูพื้นดวงนะครับ แต่ดูว่าอ๋อเราเนี่ย background เป็นยังไง อยากจะทำสินค้าขายประมาณนี้มันเหมาะไหมทุนเราได้หรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมจะชวนคุณมาคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ คือคนที่มีชื่อว่าคุณวี สืบศักดิ์จาก Vcommerce จริงๆในตั้งแต่ตอนผมเริ่มทำธุรกิจแรกๆผมดูพี่วีนะผมจำได้
ฮะ จริงเหรอพี่
ใช่ๆแล้วตอนนั้นมีพี่วีก็ไปออกหลายรายการเนาะแล้วก็แบบได้ไอเดียแบบปิ๊งไอเดียหลายอย่างเลยจากผู้ชายคนนี้
ขอบคุณครับ ใช่
ต้องขอบคุณย้อนกลับไปในเวลานั้นเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รู้จักพี่วีในฐานะที่ปรึกษา
ครับ
เนาะแล้วก็เป็นคนเก่งเรื่องการตลาดคนหนึ่งเลยแต่ว่าคำถามหลักพี่วีผมอยากถามแบบอยากรู้เลยนะถามแทนคนสมัยนี้ด้วย
ครับ
บางคนแบบมีไอเดียทำธุรกิจ
ครับ
หรืออาจจะไม่ได้เรียกว่ามีไอเดียหรอกแต่ทำงานอยู่ทำงานประจำอยากเริ่มทำธุรกิจละบางคนลาออกจากงานมาจะทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มทำธุรกิจอะไรดี
ครับ ครับ
จริงๆ
ครับ
คำถามนี้คลาสสิกมาก
ครับ
พี่วีถ้ามีคนมาถามพี่วีแบบนี้พี่วีจะตอบยังไงครับ
ครับ คือ ข้อที่หนึ่งวิธีผมเลยนะผมจะถามประวัติก่อน มหาลัยเรียนอะไรทำงานออฟฟิศอะไรมาก่อน
อ๋อเหรอ
คือผมอยากรู้ว่าเขา คลุกคลีกับ process ในการทำงานด้านไหนเช่นฝั่ง procurement แสดงว่าคนนี้เป็นนักธุรกิจสายแบบ product oriented ถ้าเกิดฝั่งนี้เด็กนิเทศทำงานเป็นเซลล์มาก่อนอุตสาหกรรมหรือไม่แสดงว่าไอ้คนนี้น่าจะสนเรื่องของขายโม้โปรโมท เสร็จแล้วเราจะได้รู้ว่า product ที่เขาจะทำในอุตสาหกรรมที่เหมาะเป็นยังไง อันนี้คือข้อแรกนะถามเรื่องประวัติส่วนตัวแล้วก็ถามเรื่อง activity ชอบดื่มชอบกินไหมซื้ออะไรเยอะบางคนผมต้องมาดู Shopee เขา
อืม
บางคนผมขออนุญาตดู Messenger เขาว่าเคยไปแบบ F อะไรเยอะมาก เพราะว่าผมมีสมมติฐานคือถ้าคนไม่รู้เรื่องสินค้าไม่รู้เรื่องการตลาดเลยสิ่งเดียวที่เขาจะทำง่ายสุดคือขายสิ่งที่เขาชอบซื้อ
อืมโอเค
เพราะเขาจะเล่าในสิ่งที่เขา ตัดสินใจซื้อเพราะอะไรบ้างเอาแฟกต์นั้นอะไปเล่าต่อชุดแรกเป็นอย่างนั้น
ชุดแรกเป็นอย่างนั้น
แต่ทีนี้มันก็จะมีคำถามแล้วมันเหมาะกับเขาไหมอีกนะ
อ่า
คือเมื่อกี้ตอบแค่ว่าเขาน่าจะทำได้
อ่า
แต่มันอาจจะบอกไม่ได้ดีไม่ได้กำไรอาจจะไม่เหมาะ
โอเค เหมือนผมชอบกินสเต็กไม่ได้หมายความว่าผมจะทำสเต็กอร่อยนะ
ถูกแต่ว่าพี่รู้ว่าไหนอร่อย
อ่า
อีกพอหลังจากนั้นมาเราก็จะดูแล้วว่างบที่เขามี เหมาะกับการพัฒนาเขาหรือเติมทีมหรือสั่งผลิต
อืม
ของที่เอื้อต่อการสู้ในตลาดไหมเปรียบเทียบสมมติพี่นพบอกว่าอยากเปิดร้านสเต็ก
อืม
เงินทุน X บาทผมก็คำนวณแล้ว X บาทควรเป็นเนื้อไทยหรือเนื้อนอก
อืม
สั่งนำเข้าแค่ไหนคู่แข่งปัจจุบันอาจจะต้องเจออาจจะ mention ชื่อแบรนด์ไทยแบรนด์ฝรั่งแบรนด์ที่เป็นสลัดจากเชียงใหม่
ครับ
ใช่ไหมฮะอยู่ในเครือปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูข้อมูลเหล่านี้เราซื้อ
อืม
research มา บวกกับเรามีข้อมูลจากลูกค้าเราอยู่แล้วเราจะพอเดาได้ว่าถ้าเป็นธุรกิจนี้ลงทุน X บาท ค่าเฉลี่ยในมือเราหรือในตลาดเนี่ยมันไปรอดสักแค่ไหน ดังนั้นข้อมูลตรงเนี้ยมันคือ
อืม
factor ที่เราจะ predict ต่อ
อืม
ว่าเขาจะไปยังไง
ครับ
ครับสุดท้ายก็คือจะเป็นประเด็นคือค่าสื่อ เราจะรู้ว่า target ที่เขาจะเข้ามาตัวนี้
อืม
สมมติเปรียบเทียบว่าลูกค้าอยากทำอาหารเสริมขายกลุ่มคนทำงาน การ target กลุ่มคนทำงานแพลตฟอร์ม TikTok Facebook IG หรือ YouTube เลยแบบนี้ค่าเฉลี่ยที่เขาเข้าถึงคนกลุ่มนี้ ที่เป็นเนื้อหาแบบ entertainment เลย กับเนื้อหาแบบที่ค่อนข้าง
อืม
ขายของมีโปรอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนต่อหน่วยเท่าไหร่ แล้วก็มาหารต่อว่าถ้าเขาขายได้จาก
อืม
conversion 1% ของต้นทุนต่อหน่วยตรงนั้นเนี่ยเงินลงทุนวันแรกเขา กับที่เขาอยากจะขายได้ ถ้าเป็นราคาที่แย่ที่สุดคือราคาเซลล์สุดๆหรือโละทิ้งเนี่ย มันจะ feed เขา3เดือน6เดือนหรือเปล่า ก็คือนี่คือข้อมูลเบื้องแรกที่เราจะมาเสนอเป็น option ว่า5 option ความยากความง่ายความเสี่ยงมีแบบนี้ไหมสุดท้ายเขาจะ อินกว่ากับการเห็นเส้นทางว่ามันผ่านแบบนี้แบบนั้นนะอย่างเงี้ยครับ
ขอถามเลยดีกว่าพี่วี
เชิญครับ
อยากให้ยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งเมื่อกี้เป็นเคสร้านสเต็กของผม
ครับ ได้
พออารัมภบทมาแล้ว
ครับ
พี่วีพอยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าสมมติเอาเคสที่พี่วีใกล้เคียงก็ได้อาจจะไม่จำเป็นต้องบอกชื่อก็ได้นะครับแต่ผมอยากให้คนฟังได้คิดตามพี่วีว่าอ๋อ
ครับ ได้ครับ ครับ
ตอนแรกเนี่ยลูกค้าอาจจะมีลูกค้าพี่วีสักคนก็ได้นะที่ตอนแรก
ครับ
ทำอย่างนี้มาอยากทำอย่างนี้แต่พอมาเจอ
ครับ
research พอมาเจอวิจัยพอมาเจอการวิเคราะห์ตลาดปุ๊บโอ้ยเปลี่ยนไปแบบนี้ดีกว่าแล้วปรากฏว่าดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่ะอะไรแบบเนี้ยพอครับ
ครับ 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 ได้เจอบ่อยสุดคือลูกค้าเดินมาด้วยของชิ้นหนึ่งที่เขาไปสั่งโรงงานมาได้ทดลองแล้ว
อืม อืม อ๋อสั่งมาแล้วด้วย
สมมุติสกินแคร์สมมติลองมาตัวหนึ่งสมมติเจลแต้มสิว
อ่า ครับ อ่า
เดินมาบอกว่าฉันอยากทำเจลแต้มสิว
อ่า
คุณสมบัติแบบนี้สมมติบอกว่าอยากขายเซเว่นอยากขาย Shopee อยากขายระบบตัวแทนอยากทำ TikTok อะไรก็ตามแต่ผมจะถามต่อมีงบเท่าไหร่
อืม
กับคาดหวังยอดขาย6เดือน1ปีเท่าไหร่
อืม
จะไม่ถามกำไร เสร็จปุ๊บผมก็บอกว่าโอเคถ้าเขามีงบสมมุตินะครับเดือนหนึ่ง 50,000 อยากได้ยอดเดือนหนึ่ง
อืม
500,000 10 เท่า
อืม
ผมก็ต้องดูก่อนแล้วว่าในมือเราอ่ะ ถ้าเป็นตลาดสิวกลุ่มเนี้ย10 เท่าอ่ะ แบรนด์เหล่านั้นอ่ะมันมี digital footprint หรือมี legacy แค่ไหน
อืม
แบรนด์ง่ายคือแบรนด์ใหม่ได้ไหมแบรนด์กลางได้ไหมแบรนด์ที่มีหลาย channel แล้วอ่ะมันได้เท่าไหร่ conversion เท่าไหร่
อืม ครับ
เรารู้เขาได้10 เท่าดังนั้นเราก็มาบอกเขาว่าปัจจุบันเราทำอะไรได้10 เท่าบ้าง
อืม
ที่ในมือเราเนาะเรามีลูกค้าแบบเฉลี่ยในมือเป็นร้อยหลายหมวดแล้วก็บอกว่าถ้าต้องการ10 เท่าแล้วเขาไม่ยึดติดว่าเขาเสียเงิน 5,000 ไปลองสินค้าสิวมา มีอีก4 option ดังนี้ สมมุติผมบอกว่าแฟรนไชส์ชานมแต่ว่าแคบแบบนี้นะใส่ชีส หรือเป็นเอาเป็นอะไรดี เซรั่มด้านอื่น อาหารเสริมกรดไหลย้อน
อืม
คือเป็นแบบที่ niche ขึ้น คือ conversion ถ้าต้องการแค่500,000ต่อเดือนเนี่ย แบบนี้คุณยังสามารถจำกัดการแข่งขันได้ง่ายอยู่ ถ้าคุณเป็นแชมเปี้ยน เราก็จะทำเป็น cross graph มาเหมือน ผมไม่เชิงว่าเหมือนหุ้นอะแต่ผมจะบอกว่า option ที่1ถึง5ความเสี่ยงเท่าไหร่ success factor เป็นยังไง key failure เป็นยังไง scoring เป็นยังไง ถ้าเป็นเขา
อืม
ถ้าเขาทำเองด้วยนะ ไม่ได้จ้างเรานะ คือวันหนึ่งมันต้องอยู่ในมือเขา มันจะเป็นสกอร์ที่ไม่เท่ากัน แล้วเขาค่อยเลือกอีกทีหนึ่ง
อืม
นี่คือแบบนี้จะเจอเยอะมากคือมาด้วยของอย่างหนึ่งแต่บอกเป้าหมายแล้วเรารู้ว่า ยังไงก็ไม่รอด เราเลยบอกอย่างอื่นก่อน
อืม
หรือถ้าจะดันแบบเนี้ย จาก50,000ไป500,000ผมบอกว่ารับได้ไหมมันได้ประมาณ350,000นะ ถ้ารับได้ก็ go on ตัวเดิม วันนี้ผมเผยเทคนิคผมเลยนะครับ อย่างแรกผมดูก่อนว่าสินค้านั้นเนี่ยไอ้เจ้าที่ work work อะครับ มันดูยังไงที่ success เทคนิคของผมดูคือ ผมจะดู 10 เจ้าที่ขายดีที่สุดย้อนหลัง 3 ปี ว่า key ที่เขา success เนี่ยมีข้อไหนบ้าง ผมจะ list ใน Excel หมดเลย แล้วก็มาเทียบที่มันซ้ำกัน อย่างน้อยถ้าซ้ำกันเกิน 50%อะผมจะ list มา ต่อมาก็คือ key of failure คือไอ้ที่ผมดูแล้วมันไม่ work หรือเจ้าไหนที่มันเคยดังแล้วมันเงียบไปอ่ะมันเป็นยังไง ผมก็จะ list factor มา
อืม
2 ฝั่ง แล้วก็อันที่ 3 คือผมใส่ scoring ของอุตสาหกรรมก่อนว่า ตอนนี้ในการแข่งขันมันยากง่ายยังไงแล้ว scoring เนี่ยมันจะเต็มร้อยเต็มร้อยคือโคตร red ocean ก็คือว่าในมิติผมคือจ่ายต้องจ่ายเยอะสุดทำดีสุดถึงจะได้ง่ายที่สุด
อืม
อันสุดท้ายคือจะเป็นสกอร์สำหรับตัวเขา ถ้าเขาทำเองเต็ม 10 คะแนน ความเป็นไปได้มันแค่ไหน เพราะว่าเราต้องอ้างอิงจากศักยภาพมือคนทำด้วย ไม่ใช่แบบ external factor อย่างเดียว จะดูอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีคือโอกาสโตเยอะ แต่ถ้าเขาทำมันไม่ได้อะมันไม่เหมาะกับคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดูเทียบขั้นต่ำ4แกนนี้ ยกเว้นบางคนจะมาดูเรื่องอันนี้อีกก็คือค่าเฉลี่ยต่อ inbox หรือค่าเฉลี่ยต่อ influencer เกรด A ของหมวดนั้น ก็จะเพิ่มในคอลัมน์อีก 2 อัน เพื่อจะได้มาหารต้นทุนที่เขามี สมมติเขามีเงิน 200,000 ค่า influ ค่าเฉลี่ยโพสต์หนึ่ง60,000 มันใช้ได้แค่ 3 คนน่ะเหลือยิง ad นิดเดียวอย่างเงี้ยฮะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยมี attempt ต่อเดือนได้ 3-4 ครั้งเอง
อ
ดังนั้น attempt 4 ครั้งอ่ะมันอาจจะขายไม่ได้ไง
ืม